สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดทอโต้ครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะที่กดติดตามนะครับรับชมผมหมัดทอโต้นะครับวันนี้นะครับผมหมัดทอโต้อยู่กับรถเข้าใหม่นะครับเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะฮะปี 2012 นะครับคันนี้ไมล์220,000 โลนะฮะเป็นรถเข้าใหม่นะครับเป็นตัว 2.5 Hybrid Premium นะครับใครที่หานะครับ Toyota Camry ใช้อยู่นะครับหรือว่าอยากจะซื้อ Camry ใช้ทั้งหนึ่งคันนะคันนี้ราคา 450,000 บาทถ้วนๆนะคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตนะครับได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับได้ทะเบียนสวยๆไปเลยนะครับในส่วนของตัวรูปแบบนะครับรูปโฉมของ Toyota Camry นะฮะโฉมปี 2012 คันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับคันนี้ได้เป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะฮะไฟ ลูกแก้วนะครับไฟต่ำเนี่ยเป็นสีขาวนะครับไฟสูงแยกกันชัดเจนนะครับเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้เซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะฮะกระจังหน้าโครเมียมนะฮะโลโก้นะครับของไฮบริดนะฮะทะเบียนสวยๆเลยนะฮะ955 แบบนี้เลยนะครับได้ไปพร้อมรถเลยนะฮะตัวถังสีดำภายในสีเบจนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เครื่องเสียง JBL นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multi cruise control นะครับ ในส่วนตัวห้องโดยสารด้านหลังคันนี้นะครับมีตัวควบคุมนะฮะม่านไฟฟ้าแอร์นะครับให้ด้วยสำหรับตัวพรีเมียมนะครับใครสนใจติดต่อ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ 082 510 นะครับ 4405 นะฮะนี่เลย รถสวยนะครับคันนี้รถสวยเลยนะครับ 450,000 บาทไมล์ 202,000นะครับเป็นตัว 2.5 Hybrid Premium ด้วยนะฮะทำงานร่วมกันระหว่างนะครับตัวไฟฟ้านะฮะและตัวเครื่องยนต์นะไฟตัดหมอกมีไว้ให้ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับส่วนตัวล้อคันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะเป็นล้อแม็กแท้เดิมยางปี 2019 นะฮะนี่เลย รถสวยๆเลยกระจกหน้ากระจกแท้นะฮะกระจกรอบคันกระจกแท้ดูเหลี่ยมดูสันได้เลยนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรถนะครับเดี๋ยวให้ชมในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์นะคันนี้ นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.5 นะครับนี่เลยนะครับตัวพง ตัวฝากระโปรงนะครับก็เป็นตัวฝากระโปรงแบบโช้คนะครับสามารถซับแรงได้เวลาตอนเปิดนะฮะจะตรงติ๊กเกอร์นะครับตามจุดต่างๆอยู่ครบๆเลย นะครับอยู่ครบๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวฝากระโปรงนะครับก็นะครับได้เป็นฝากระโปรงนะครับเดิมๆสวยๆนะฮะแต่ว่าจะมีรอย แกะนะฮะซ่อมสีมาบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าไม่มีเรื่องชนหนักแน่นอนฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมมีโลโก้โตโยต้าปั๊มอยู่นะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับตาม เบ้าโช้คนะครับตามแก้มนะของตัวโครงสร้างฝั่งด้านขวานะครับโครงสร้างเดิมๆน้ำยาหล่อเย็นตรงรุ่นสีชมพูนะครับคันนี้อยากจะบอกว่าแบตเตอรี่ไฮบริดเพิ่งเปลี่ยนมานะครับลูกค้า เจ้าของเก่านะครับเพิ่งจะขับไปได้แค่ 30,000 โลเท่านั้นนะครับตัวแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับการันตีแน่นอนว่าใช้ยาวๆนะครับใช้ยาวๆนะฮะในส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับดูตัวเครื่องยนต์สภาพแห้งๆเลยนะฮะสภาพเครื่องยนต์สภาพแห้งๆสวยๆเลยนะครับตัวนงตัวน็อตเนี่ยนะครับสภาพกริบๆสวยๆไม่ค่อยมีรอยแกะเลยนะครับสำหรับในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับสภาพสวยนะฮะเดิมนะฮะตัวโครงสร้างตัวแก้มตัวแขนต่างๆนะครับเดิมๆนะฮะนี่เลยสภาพเครื่องยนต์แห้งๆนะครับไม่มี รอยรั่วรอยซึมรอยเยิ้มเลยนะครับนี่คือบริเวณห้องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ในส่วนตัว ซุ้มโช้คเบ้าโช้คนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับเดิมๆสวยๆตะคงตะเข็บเดิมๆสวยๆนะครับที่เลย นะครับบริเวณแก้มต่างๆนะครับไฟหน้า คันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้านะครับผมดูให้สักครู่ นะครับ ไฟหน้าแท้เดิมนะครับไฟหน้าแท้เดิมนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับดูฝั่งด้านขวานะฮะด้านขวาก็ได้เป็นแท้เดิม นะครับได้เป็นแท้เดิมนะครับในส่วนตัวโครงสร้างกระจกเดิมไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมตัวโครงสร้างเดิมๆนะครับตัวถังฝั่งด้านซ้ายนะครับบอดี้สีดำนะตัวเหลี่ยมตัวสันนะครับต่างๆรถสวยๆเลี่ยมๆเลยนะฮะล้อเป็นยางเป็นล้อขนาด 17 นิ้วยางเป็นยางปี 2019 นะฮะกระจกแท้เดิม นะกระจกหน้าแท้เดิมนะฮะรถปี 12 และกระจกแท้เดิมนะครับเดี๋ยวดูในส่วนตัวภายในคันนี้ นะภายในคันนี้นะครับได้เป็น ภายในสีเบจ นะครับได้เป็นภายในสีเบจนะครับเบาะเบิกต่างๆสภาพสวยๆตึงๆเลยนะฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับ8ทิศทางนะครับแผ่นสะคงสครับเพจต่างๆอยู่ครบเครื่องนะครับอยู่ครบเครื่องเลยนะนี่คือสภาพภายในนะครับ คอนโซลต่างๆนะครับเป็นคอนโซลสีดำตัดด้วยลายไม้นะครับแล้วจะมี สีเบจนะครับเข้ามาแจมด้วยนิดหน่อยนะครับคอนโซลกลางก็เป็นลายไม้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดนะครับ คันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวจอนะฮะกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะสามารถแยกได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะในส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับได้เป็นเบาะแอร์ด้วย นะครับเป็นเบาะลมหรือเบาะแอร์ด้วยนะครับในส่วนตัวนะครับแอร์หรือลมเนี่ยนะครับจะออกมาบริเวณตามจุดๆแบบนี้นะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างแบบนี้นะครับทั้งฝั่งนะครับโดยสารและฝั่ง คนขับเลยนะนี่คือสภาพภายใน นะครับสวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับแก้มซอกต่างๆนะครับแก้มเดิมนะครับรายละเอียดเดิมๆซอกเดิมๆนะครับนี่เลยนะครับใครหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะครับราคา 450,000 บาทนะครับคันนี้ไมล์ 202,000 นะครับตัวแบตเตอรี่นะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเจ้าของเก่านะครับเพิ่งขับไปได้แค่ 30,000 กิโลเท่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับในส่วนตัวภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับ นี่เลยภายในเป็นสีเบจนะฮะตัดด้วยสีดำนะครับสภาพภายในนะครับทั้งห้องโดยสารและ บริเวณห้องคนขับนะสภาพสวยๆเบาะตึงทุกตัวนะครับ สายบงสาย belt นะฮะอยู่ครบทุกจุดนะฮะนี่คือภายนอกโดยสารนะครับของ Toyota นะครับ Camry นะ 2.5 Hybrid Premium คันนี้นะครับได้ทั้งไฟฟ้าได้ทั้งตัวพรีเมียมด้วยนะครับนี่เลยแอร์นะครับ ด้านหลัง 2 ช่องนะครับเย็นทั่วถึงแน่นอนนะนี่คือตัว Hybrid Premium นะที่จะมีเฉพาะนะครับในรุ่นของตัว Hybrid Premium เท่านั้นนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นนะครับตัวม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ สามารถควบคุมจากด้านหน้าได้นะครับ หรือว่าจะสามารถนะครับควบคุมจากด้านหลังนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวนะครับ ตัวปรับเอน ผนังเอนนะครับ สามารถปรับเอนนะครับ ปรับเอนนอนได้นะครับ สามารถปรับเอนนอนได้ แต่ก็ไม่ได้เยอะถึงขนาด 45 องศานะครับ แต่ว่าก็สามารถปรับนะครับผนังเอนได้นะครับสำหรับตัวภายในห้องโดยสารนะครับของ 2.5 Hybrid Premium คันนี้นะครับ ดูในส่วนตัวบริเวณซอกนะครับ นี่เลยซอกเดิมๆนะฮะประตูเดิมๆเลยนะครับ รายละเอียดเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้าง นะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ให้ดูเลยนะครับ เม็ดองเม็ดพาร์ทชัดเจนนะครับ เม็ดกลมเม็ดลึกนะระยะความห่างเท่ากันนะครับ นี่เลยนะการันตีได้เลยนะครับ ว่าตัวรถไม่มีนะครับ เรื่องชนหรือพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือรายละเอียดโครงสร้างนะครับ ด้านข้างคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวนะครับม่าน manual นะครับ ซึ่งจะมีให้สำหรับ Toyota Camry Hybrid เกือบทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ เป็นม่าน manual ฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับ ตัวถังสีดำๆนะฮะตัวถังสีดำสวยๆนะครับ นี่เลยใครหาอยู่นะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลย 082510 นะครับ 4405 นะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายขาวแดงเซ็นเซอร์หลังนะครับ มีให้ 4 จุด นะฮะนี่เลยนะครับ ตัว นะครับ คิ้วด้านหลังนะครับ ก็เป็นโครเมียมนะครับ ไฟท้ายขาวแดงสภาพสวยเดิมนะครับ ไม่มีรอยหมองรอยเหลืองรอยแตกรอยร้าวทะเบียนก็สวยนะคันนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนะครับ ตัวโลโก้ต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ได้ทะเบียนสวยๆไปด้วยนะครับ ส่วนคันนี้นะสามารถนะครับเปิดฝาท้ายนะครับ จากที่รีโมทได้เลย นะครับเนี่ยครับเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูภายในห้องโดยสารนะครับ ซึ่งใครหลายๆคนก็พอจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าภายในห้องโดยสารหรือห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Toyota Camry เนี่ยนะค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างกว้าง นี่คือนะครับภายในห้องเก็บสัมภาระของ Toyota Camry นะครับ ซึ่ง Toyota Camry Hybrid เนี่ยนะครับแบตเตอรี่นะก็จะแยกมาอยู่ที่บริเวณนะครับ ฝั่งด้านขวานะครับของด้านท้ายนะครับนี่เลยนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเก็บนะฮะเป็นตัวแบตนะฮะไฟเป็นตัวแบตนะฮะของตัวไฮบริดนะฮะซึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะครับสำหรับตัว ภายในห้องเก็บสัมภาระนะฮะนี่เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูในสองตัวภายใน นะครับว่า ภายในคันนี้นะครับ สภาพจะเป็นยังไง นะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ อยู่ครบนะครับ แม่แรงนะครับยางอะไหล่ต่างๆ อยู่ครบนะครับยางอะไหล่คันนี้ก็จะได้เป็นนะครับแบบล้อแม็กนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในนะครับรอยทางมะพร้าวนะสีขาวไข่นะครับรถผ่านใช้งานมา ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยน่าจะต้องเป็นสีนี้ด้วยนะครับ นี่เลยเป็นสีขาวไข่นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้าง นะครับ นี่เลยนะตามรอยทางมะพร้าวตะเข็บต่างๆนะครับ สีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆนะครับ warranty แน่นอนนะฮะรถจากทอโต้เราคัดสรรมาให้อย่างแน่นอนนะครับเห็นไหมฮะ ทางมะพร้าวนะครับ สีเดิมๆหัวนงหัวหน้าต่างนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับสำหรับตัว รายละเอียดนะครับ แล้วส่วนของตัวนะครับ บริเวณแขนตัวฝากระโปรงเนี่ยถ้าเป็นตัวปี 2012 นะครับ ยังไม่มีชิ้นดำหุ้มให้นะครับ ยังไม่มีชิ้นดำหุ้มให้ก็ง่ายต่อการสังเกตของตัวโครงสร้างนะครับ ตาม ตะโคงตะเข็บร่องนงร่องน้ำต่างๆนะครับ ดูได้เลยนะครับเป็นโอเมอาร์ต่างๆนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนตัวไฟท้ายคันนี้นะฮะได้เป็นไฟท้ายแท้เดิมนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมนะครับรถปี 2012 นะฮะได้เป็นไฟหน้าคู่หน้าเดิม ไฟท้ายคู่หลังเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดู ไฟท้ายนะครับ ชิ้นที่ 2 กัน นะนี่ก็เดิมนะฮะเดิมนะครับไฟท้ายเดิม นะครับ มีกล้องหลังให้นะกล้องหลังจากโรงงานให้นะครับ ชิ้นที่ 2ฝั่งด้านขวานะครับ ได้เดิมนะฮะรถปี 12 นะฮะได้เดิมหมดเลยนะตัวไฟท้ายเนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะไฟท้ายกระจกนะไฟหน้านะครับรถได้เดิม ตัวโครงสร้างนะครับ ตัวโครงสร้างก็ได้เดิมๆนะเดี๋ยวพาชมกันนี่คือตัวถังฝั่งนะครับด้านขวานะครับดูเหลี่ยมดูสันนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ตัวล้อได้เป็นล้อขนาด 17 นิ้ว ยางปี 2019 นะติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดู ห้องโดยสารนะครับ ฝั่งด้านขวากันเห็นไหมฮะห้องโดยสารสะอาดสะอ้านเลยนะฮะเป็นภายในสีเบจนะฮะนี่เลยเพิ่มความสว่างเพิ่มความสะอาด แต่ก็ตรงข้ามกันถ้า นะครับไม่ได้รับการดูแลนะครับ หรือว่าทำความสะอาดเนี่ยนะครับ ก็จะสกปรกง่ายนะแต่ว่าสวยเลยสภาพกริบเลยนะครับ ดูแผงประตูนะสภาพกริบๆสวยๆเลยนะครับ ม่านนะครับแมนนวลนะมีม่านให้นะครับม่านให้นะครับ แล้วก็บริเวณ ซอกนะฮะซอกฝั่งนะครับด้านขวาซอกเดิมนะฮะรายละเอียดเดิมหัวลงหัวน็อตต่างๆเดิมๆนะครับ แผ่นสคง scuff plate ต่างๆ ก็อยู่ครบๆนี่คือ ภายในห้องโดยสารนะครับของ Toyota Camry 2.5 Hybrid นะฮะนี่เลย นะครับตามกระดูกงูนะครับดูได้เลยเม็ดองเม็ดอาร์ตดูขนาดเม็ดอาร์ตดูความลึกของเม็ดอาร์ตดูความคมของเม็ดอาร์ตนะครับนี่เลย นะครับสภาพนะฮะดูได้เลยนะฮะ warranty ได้เลย ตัวรถนะครับไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีก๊อปปี้มาอย่างแน่นอนนะครับของตัวโครงสร้างต่างๆเห็นไหมครับนี่เลยนะฮะยิ่งแกะยิ่งเจอนะฮะยิ่งแกะยิ่งเห็นนะครับ ลูกค้าเข้ามาดูแล้วสามารถแกะได้ดูทุกคันเลยนะทางบริษัทออโต้เราไม่ได้ห่วงไม่ได้ว่านะฮะอยากให้ลูกค้าดูกันให้แบบนะฮะ สบายใจเลยนะดูให้แบบสบายใจเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนตัวห้องโดยสารนะครับ ฝั่งคนขับ นะคันนี้นะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นนะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับ push start นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ4ก้าน cruise control นะครับนี่เลยแล้วก็เป็นพวงมาลัย multi นะฮะสภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยเลยนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับตัวนงตัวหนังนะครับ ก็ไม่ได้มีลอกอะไรน่าเกลียดแต่ก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานมานะก็รถการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวคอนโซลกลางนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะนี่เลย นะเป็นแบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะกระจกมองหลังเป็นกระจกออโต้ตัดแสงให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ ได้เป็นเบาะลมเบาะแอร์ด้วยนะครับ นี่เลย สภาพเบาะสวยๆตึงๆนะก็ อาจจะมีรอยย่นรอยยับนะฮะตามอายุการใช้งานนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงจะดูแลแก้ไขให้สำหรับตัวปีกเบาะฝั่งนะครับ ด้านขวานะฮะนี่อาจจะมีรอยล้มไปนะฮะแต่ว่าตัวหนังเนี่ยได้เป็นหนังเดิมนะอาจจะต้องหุ้มในส่วนตัวภายในใหม่นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับ8ทิศทางนะครับ นี่ก็คือสภาพภายในนะครับของToyota Camry นะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ชมกัน นะครับ นี่เลย นะครับ นะฮะกดหนึ่งครั้งนะครับ นี่เลยนะนี่คือเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับ เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับ แต่จะรู้สึกว่า ถ้าใครไม่คุ้นนะฮะหรือว่าเป็นการใช้ไฮบริดครั้งแรกเนี่ย นะจะงงนะจะงงว่าเวลาเรากดสตาร์ทเครื่องเนี่ย เครื่องมันติดหรือยังนะครับเครื่องมันติดหรือยังเพราะว่าเครื่องมันเงียบมากๆนะเครื่องมันเงียบมากๆเพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญก็คือ เรานะครับเดี๋ยวเพิ่งไปเร่งเครื่องหรืออะไรนะเราก็ดูที่แอร์นะครับเอามือจับดูที่แอร์นะครับแอร์เย็นนะครับ มีลมออกมามีความเย็นออกมานะและที่สำคัญก็ดูที่นะครับบริเวณรอบเครื่องยนต์นะครับ ฝั่งด้าน ซ้ายมือเห็นไหมฮะตัวเข็มนะฮะตัวเข็ม นะครับ ตัวเข็มมันจะขึ้นเห็นไหมครับ นี่เลย ตัวเข็มมันจะขึ้นนะครับ ตัวเข็มมันจะขึ้นนะแล้วก็เกจน้ำมันเกจความร้อนต่างๆนะครับมันขึ้นทำงานแล้วก็ถือว่าเครื่องมันติดแล้วนะครับ บางคนเนี่ย นะครับลูกค้านะครับเป็นลูกค้าที่ใช้ไฮบริดครั้งแรกเนี่ย เคยโทรมาหาผมนะซื้อรถกับผมไปนะครับ แล้วก็เป็นการใช้ไฮบริดครั้งแรกเนี่ยนะลูกค้าโทรมานะครับ บอกว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับรถสตาร์ทไม่ติดแต่จริงๆรถติดแล้วนะครับรถติดแล้วคือมันเงียบจริงๆนะมันเงียบจนแบบว่ามันสัมผัสไม่ได้เลยว่าเครื่องสตาร์ทหรือยังหรือยังไม่สตาร์ทนะฮะนี่เลย นะครับค่อนข้างเงียบเลยนะสำหรับ ตัวนะครับ 2.5 ไฮบริดนะและที่สำคัญได้เป็นตัวพรีเมียมด้วยนะครับ ได้เป็นตัวพรีเมียมด้วยนะครับ ได้รถสวยนะครับไมล์ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะรถปี 2012 นะครับ รถปี 2012 ไมล์202,000นะฮะ ได้เป็นตัว 2.5 Hybrid Premium นะครับ สีดำภายในสีเบจนะฮะ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ได้แท้เดิมทุกชิ้นนะครับ ตัวเครื่องยนต์สภาพแห้งแบตเตอรี่ไฮบริดเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ คุ้มเกินคุ้มแน่นอนนะ แบตเตอรี่ไฮบริดเพิ่งเปลี่ยนมากระจกหน้าแท้เดิมนะครับ รถไมล์202,000ราคา 450,000 บาทถ้วนๆซื้อสดราคานี้จบเลยไม่ต้องบวก VAT เพิ่มนะฮะ บอกเลยว่าได้ทะเบียนสวยนะครับ ได้ทั้งประหยัดน้ำมัน ได้ทั้งแบตเตอรี่ไฮบริดลูกใหม่นะครับ ได้ทั้งตัวพรีเมียม โอ้โหนะครบเครื่องเลยคันนี้นะสนใจเข้ามาดูรถได้ที่บริษัททอโต้เปิดทำการทุกวันนะ บริษัททอโต้ตั้งอยู่ที่มีนบุรีเสรีไทยนะฮะ เปิดทำการทุกวันเลยนะครับ ถนนสุวินวงศ์ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินวงศ์นะหรือโทรหาผมได้เลย 0825104405 นะครับสำหรับวันนี้ผมอัดทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ